I Love Thailand สนับสนุนโดย New Vios ผลิตภัณฑ์แพนทีนโปรวี 4G Plus จาก TrueMove H
กลับมา I Love Thailand กันต่อนะคะ กับช่วงของการทายชื่อบุคคลที่มีชื่อเสียงในประเทศของเรา เริ่มต้นจากทีมที่มีคะแนนนำโอ้โห นำอยู่ 12-6 นะคะ กัปตันวิลลี่ ใจเย็นๆมี 2 นาที พร้อมแล้ว 2 นาทีเริ่ม
ขึ้นชื่อเรื่องของการชันสูตรศพ
หมอพรทิพย์
ค่ะ เก่ง
โอ้โห
ได้
เร็ว
ชื่อแรกของเขาชื่อเล่นของเขาเนี่ยเหมือนกับน้ำสีแดงๆที่เราเวลากินแล้วมันใส่
น้ำหวาน
ฮะ
พันอะไรพัน
พันวรการ
ถูกต้องไปแล้วคนนี้จัดบิ๊กเมลเทน
แอปทักษะออนสงกรานต์
ไม่ใช่
ใช่พี่เต็ดค่ะ
อ๋อพี่เต็ดยุทธนา
ต้องไปแล้วโอ้โหอาฮา
ติ๊กซีโร่
ตอนนี้เป็นตลกรุ่นเก่านะฮะ
เอกลักษณ์
ตอนนี้เปิดร้านอาหารขายของขายอะไรตอนนี้
เทพเถอะ
ค่ะเทพโพงาม
ถูกต้องไปแล้วโอ้คนนี้เนี่ย ชื่อเล่น
อ่ะ
อ๊อฟ
กบทรงสิทธิ์
กบทรงสิทธิ์ค่ะ
รู้ได้ไงวะ
คนนี้อยู่วงคาราบาว
พี่เขียวเอ้ยเจลี่
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรนี่อะไร
แก้ม
อะไร
แก้มปวิตาแก้มวิษณี
ใช่ค่ะ
ใช่อันนี้ได้แล้วครับตลกครับผม
ใคร
เวลาเราบอกว่าเราเป็นคนจีนเราเรียกว่า
นายนาชวนชื่น
อะไร
อาตีแอนนาตีเชิญยิ้มไอ้ตีดอกสะเดา
อันนี้คุณน็อตวรลิศมีพี่สาวชื่อ
เม
ไม่ใช่
แนนชลิตา
อดีตหัวหน้าสมาคมตลกแห่งประเทศไทยมี
ถั่วและ
คนนี้เป็นภรรยาของพี่อะไร ผิวคล้ำผู้หญิงคนนี้ผิวคล้ำๆตลกด้วยตลกด้วย
ตั๊ก
ตั๊กมา
โอ้โห
เร็ว
คนนี้เป็นถึง สอน ของอันนี้ เวลาเราเห็นใจคนอื่นเขาเรียกว่าการอะไร
สงสารเมตตา
โอ้โห เอายาวๆเลยนะ คนที่สอนหนังสือเขาเรียกว่า
ครูอะไรครูอะไรนะ
ไม่ใช่ครูแล้วเรามีความรู้สึกเห็นใจเขา
ครูอาลี
ครูเอื้อครูเอื้อ
ครูเอื้อ
อาทร
โอ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
คุณคะเวลา2 นาทีค่ะ
เอาหมดไปแล้ว
หมดแล้วค่ะ แล้วเมื่อกี้คนที่ตอบครูเอื้อคือฝั่งนู้นด้วยค่ะคุณคะไม่ใช่แค่นั้น
ขอบคุณมากครับ
โอ้โห วันนี้โอ้โหมาก กัปตันวิลลี่ทำไปได้ 12 รายชื่อ
โอเค12นี่
ไม่เคยทำสูงสุดมาก
อะไรเนี่ย
แต่ได้มา
คนนี้เซียนมาก มันเป็นปลาดุกการ
ปรากฏการณ์
ว่าเป็นครั้งแรกที่พี่วิลลี่ทำ12 คะแนน
12 คะแนน
นี่ไง
ไม่เคยเกินเลย
เราเขาเรียกว่าเราเชื่อมถึงกันพูดมานิดนึงอ๋อเลย
เดี๋ยวหนูจะทำปรากฏการณ์7 คำบ้าง
โอเค
ฮะ
7 คำ
แปลว่าอะไร7 คำ
ก็เอาแค่7พอว่าเขา12ไปแล้วนี่
เห็นใจลูกทีมบ้าง
สู้ดิ
2 นาทีห้ามข้ามห้ามผ่านนะคะ พร้อมแล้วช่วยกันนะเริ่มค่ะ
นางเอกกวนมึนโฮ
หนูนา
นักร้องมีหนวดเขาเรียกมีหนวด AF AF AF
วิทย์ไทเปอร์วาด
อ๋อ
โอ้พี่อะไรชื่อพยางค์เดียว หล่นดัง ไม่ใช่
แปะแปะ
ร้องเพลงเขาร้องเพลง
โป๊ะโป๊ะ
โอ้โหเลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ นักเทนนิสหญิงผู้หญิง
แทมมี่แทมมี่มาแทมมี่มา
อ้วนๆเป็นเปิดเพลงคู่กับเนี่ย
บุโกะมา
ใช่ป่ะอันนี้ป่ะนักร้องติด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 หน่อย
ปามี่
มา
โอเค แต่งเพลงเก่งเป็นคนแบบไม่เหมือนคนเขาเรียกอินอะไร
อินดี้อินดี้
ดีอะไรดีอะไร
ดีอรพล
ดีอะไรนะ
พี่ดีเฉลียงเฉลียง
ดีเฉลียง
แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้
ยิงเลยยิงเลย
ยิงลีมา
เวลาเราผู้หญิงไปโรงเรียนต้องผูกอะไร
โบโบอะไรโบอะไร
โบสาวิตรี
ไม่ใช่
โบที่
ไม่ใช่
โบวี่
ไม่ใช่
โบสุนิตา
โบ
โบเมียพี่เล็ก
โบจอย
ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยอะไร
เป็นอาชีพอะไร
โบชยาดา
ผู้หญิงผู้ชายพูดสิผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
โภชนากรมา
โภชนากร
พี่สาวของตุธิราช พี่สาวของตุราช
พูดแล้วพูดแล้วขาวมา
เป็นนักร้องผู้หญิงเสียงอีสานดังๆที่แบบว่า
น้องเลยพรเหรอ
โบรักสีดำ
สิริพร
มา
เธอหัวใจกระดาษ
พี่ป้าง
อูชนะ
อูชนะ
ไม่นี่คนละอูนี่อูอื่น
อะไรวะ
เอา
อูชนะกร
ใช่
อูธนากร
อูธนากรครับ
น้องสาวของพี่เท่ง
นายสะอาด
พี่
เชง
เชงชงเชง
คู่จิ้นกับจอย
อเล็กธีรเดช
อเล็กธีรเดชอุ้ย
อเล็กซ์อเล็กซ์
ไปติดตรงโบธนากรนานมากและครั้งนี้ขนาดติดที่โบธนากรนานมากนะคะยังได้ไป14ชื่อ
โอ้โห
ตามมา
เร็วจริง
ตามมาใกล้แล้วนะคะ
ขอจาก
ตามมาจี้ฮะ
เป็น 22 ด้วยผลงานเพลงนี้
ไปฟังซิว่าจะได้ 22 หรือเปล่า เพลงนี้ชื่อเพลงอะไร อุ้ยตาย
เขาเพิ่งฟังมาเมื่อเช้านี้
ชื่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่า
คนใจง่าย
คนใจง่าย
ถูกของไอ แจ๊ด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 เฮ้ย
คนใจง่าย
นี่มันมาแล้ว
ตอบถูกได้2 คะแนน
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก
ร่วมสนุกกับ I Love Thailand เพียงถ่ายรูปชิงรางวัลในหัวข้อ บอกรักประเทศไทยกับโตโยต้ากติกาง่ายๆ แค่ท่านถ่ายรูปกับรถยนต์โตโยต้ารุ่นใดก็ได้ แล้วส่งมาที่ Facebook I Love TH Game Show รูปไหนที่โดนใจเรามากที่สุด จะได้เป็นผู้ชนะประจำสัปดาห์ โดยเราจะตัดสินกันทุกวันหลังจากจบรายการ และประกาศผลภายในวันจันทร์ ของรางวัลเป็นเสื้อ I Love Thailand และขวดน้ำจาก Toyota Vios จำนวน 10 รางวัลนะคะ